6 ราศีใช้ปากให้เป็นประโยชน์ วาจาเรียกทรัพย์ ค้าขายเฮงๆ ดวงธันวาคม 2566 ดาวพุธได้ย้ายราศีเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เข้าสู่ราศีพิจิก ดาวพุธถอยพักราศีส่งผลให้ 6 ราศี วาจาเรียกทรัพย์ ค้าขายปัง งานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดวงดีที่สุด ปังสุดก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 6 ราศีวาจาเรียกทรัพย์ ค้าขายปัง ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร สิ่งที่เคยทำไว้ สร้างไว้ ลงทุนไว้ จะได้ประโยชน์ นำพาผลกำไรมาให้ บางท่านจะใหญ่โตสำเร็จแบบมหาศาล แถมยังมีดวงโชคลาภเข้ามาอีกด้วย แต่ระวังจะมีบริวารเข้ามาขัดลาภด้วยเช่นกัน ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลมีความสุขกับตัวเอง ได้ของที่อยากได้ ของสะสม ของสวยงาม ของมีค่า มีราคา ได้จ่ายซื้อความสุข เดินทางท่องเที่ยว มีความสุขกับการกิน เอาความสุขของตัวเองเป็นหลัก โนสนโนแคร์เรื่องอื่นใด ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันเด่นไปที่ดวงบริวาร คบค้าสมาคมไม่อยู่นิ่ง ไปมาหาสู่สังสรรค์ เดินทางซึ่งจะสร้างความสุขและนำพาโอกาสดีๆมาให้ แต่อีกในหนึ่งบริวารส่วนหนึ่งก็จะสร้างความหนักใจให้เราเช่นกัน ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎเป็นแห่งความสุขและการปลดปล่อย เดินทาง ท่องเที่ยว อ่านหนังสือ ได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบ หรือการสังคม ร่วมกับบริวาร เริ่มคิดโครงการใหม่ๆในปีหน้า แต่ช่วงนี้ต้องระวังปัญหากับบริวารด้วยเช่นกัน ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภส่วนมากเด่นในเรื่องของความรักเสน่ห์เมตตามหานิยม ได้ทรัพย์จากคนรัก หุ้นส่วน นายหน้า ตัวแทนธุรกิจ ค้าขาย ป๊อปปูล่ามีคนเข้าหาเยอะ ระวังเรื่องความไม่ลงรอย หรือเข้าใจผิดด้วย ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษโดดเด่นเรื่องการเดินทาง ทางไกล ต่างชาติ ต่างภาษา โซเชียล ขายของออนไลน์ แต่ติดอยู่นิดคือ ทำคุณคนไม่ขึ้น ศัตรูจะแพ้ภัยตนเอง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ